สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงประจำเดือนมีนาคมของชาวราศีกรกฎนะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังเราไม่สบายใจ กดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่ชอบเลยก็กดข้ามไปได้เลย อย่าเสียเวลาดูนะคะ หรือถ้าใครที่รู้สึกถูกจริต รู้สึกฟังยังพอเข้าหูอยู่บ้าง ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพลังงานประจำเดือนมีนาคมของคนราศีกรกฎเป็นยังไงนะคะ จะเฮงจะปังหรือเปล่า ในเดือนนี้ดวงชะตาของคุณเป็นยังไงกันนะ อู้ มีหลายๆเรื่องนะคะ คนราศีกรกฎที่ต้องคิด เรียกว่าบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ อ่า ไม่คาดคิดอะ ไม่คาดคิด ไม่ได้อยู่ในแผนที่วางไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ อ่า โดนจี้ โดนบังคับ โดนให้ต้องแบบ อะไรหลายๆอย่างอะ เออ เรามาดูกันซิว่ามันเรื่องอะไรกัน ที่ทำให้คนราศีกรกฎต้องคิด อู้ คนราศีกรกฎเหมือนกับอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจ อ่า ถึงสิ่งที่ตัวเองหวังอะ นึกออกปะ บางคน บางคน บางคนก็คาดหวังไว้ว่าอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของเวลาค่ะ มันเป็นเรื่องของเวลาโอกาส เหมือนกับโอกาสมันอยู่ข้างหน้า โอกาสมันอยู่ข้างหน้า แต่คือก่อนหน้านี้อาจจะชิลๆในการตัดสินใจ คือแบบเมื่อไหร่ก็ได้ คิดเมื่อไหร่ก็ได้ ตัดสินใจเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ณตอนนี้มันเหมือนกับโดนจี้ โดนบังคับ โดน มันไม่ได้เป็นการบังคับที่แบบว่าคุณไม่รู้ด้วยนะ มันเป็นเหมือนกับความหวังบางอย่างที่คุณมีอยู่แล้ว เออ เพียงแค่คุณเนี่ยยังหาเหตุผลหลายๆอย่างมา support ตัวเองไม่ได้ มา support ตัวเองไม่ได้ แล้วก็เอาเรื่องอื่นมาทับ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  เออ เอาเรื่องอื่นมาทับ แล้วก็วางโฟกัสทิ้งไป พอวางโฟกัสตรงเนี้ยทิ้งไป แล้วก็กลายเป็นว่าพอสติมันไม่อยู่กับตัว นึกออกปะ ไอ้เรื่องนี้ก็ยังไม่เคลียร์ ยังไม่ตัดสินใจ ยังไม่เด็ดขาดกับตัวเอง แล้วไอ้เรื่องนี้ก็มาอีกแล้ว มันเลยทำให้บางทีการตัดสินใจของคุณที่มันจะบอกตัวเองให้ตัดสินใจได้แล้ว มันไม่มีน้ำหนักมากพอในการตัดสินใจ ก็เลยทำให้การตัดสินใจแต่ละครั้งที่มันออกมา มันดูไม่เด็ดขาด มันดูไม่เด็ดขาด แล้วพอเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เกิดปัญหาตามมาทีหลังจากการที่คุณไม่คิดไตร่ตรองดีๆจากการตัดสินใจอะ คุณกลับ อ่า เรียกร้องหาความเป็นธรรมให้ตัวเองอะ นึกออกไหม เรียกร้องหาความเป็นธรรมให้กับตัวเองในวันที่มันแบบ เฮ้ย มันไม่มีโอกาสแล้วนะเว้ย อะไรอย่างเงี้ย เนาะ บางคนมีเกณฑ์ได้เงิน ได้โชค ได้ลาภนะคะ ได้โชค ได้ลาภ เรายังหวังนะ เรายังหวังว่าคนราศีกรกฎเนี่ยจะตัดสินใจแล้วก็ เลือกในทางที่ตัวเองเนี่ย ประสบความสำเร็จ จะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้า บางทีเนี่ย ปากเราเนี่ยนะ ปากเราเนี่ย บางทีไม่ต้องพูดมากก็ได้ คนราศีกรกฎเราบอกเลยว่า เดือนมีนาคมนี้เงียบปากได้เงียบ อืม เงียบปากได้จะดีมาก อย่าพูดมาก เพราะเดือนนี้มันไม่เอื้ออำนวยกับการพูดจาของคุณจริงๆ เดือนนี้เหมือนโชคชะตาบังคับคุณมาบอกว่าหุบปากไปก่อน เงียบปากไว้ อย่าเพิ่งพูดอะไร แล้วทุกอย่างมันจะดีเอง มันจะมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาแน่นอน อย่าเพิ่งทำตัวกากั่นในเดือนนี้ ในเดือนมีนาคมนี้อย่าเพิ่งกากั่น อย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่ง มั่นใจหรือให้น้ำหนักอะไรในความคิดความหนักแน่นของตัวเองเกินไป เพราะบางครั้งบางเรื่องอะที่คุณยังไม่รู้ยังไม่ได้ยินยังไม่ได้เห็นน่ะ แล้วแบบอาศัยความเพ้อฝันของตัวเองตัดสินใจไปอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะพังได้ แต่เราเชื่อว่าเดือนนี้ถ้าคนราศีกรกฎเนี่ยเงียบปากเนาะ เงียบปากแล้วใช้สมองให้มากกว่าคำพูดเนี่ย เราเชื่อว่าคนราศีกรกฎเนี่ยไปได้ไกล แล้วก็มีโอกาสได้อะไรหลายๆอย่างที่มันเป็น อ่า เกินความคาดหมายอ่ะ เกินความคาดหมายด้วยบางที คือคาดไว้แค่นี้ได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เงียบแล้วดี เงียบแล้วดี เงียบในที่นี้ไม่ใช่ไม่ให้พูดกับคนนะ แต่หมายถึงว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องไร้สาระ อะไรที่มันเป็นเรื่องเพ้อเจ้ออะ พยายามอย่าพูดนะคะ เพราะว่าเราพูดแค่นี้ คนอื่นที่ได้ยินเขาเอาไปพูดต่ออีกแบบนึง ปากจะพาซวย เออ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องมีคือสติ อย่าเพ้อ แล้วก็ ระวังเรื่องของคำพูดวาจา เรื่องปากนะคะ อาจจะพาซวยได้ แต่ถ้าคุณทำได้ ทำได้ดี อะไรอย่างเงี้ย ก็คือความสำเร็จก็คือรออยู่ตรงหน้า ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย คือ support เต็มที่เลยอะ เออ ครอบครัวคือ จริงๆมันก็ไม่ใช่ทุกคนหรือทุกๆช่วงเวลานะที่ครอบครัวจะเป็น safe zone สำหรับใครหลายๆคน แต่คนราศีกรกฎอะเป็นคนธาตุน้ำ แล้วบางทีเนี่ยก็ชอบไหลความคิดไปเองว่าแบบคนในครอบครัวเป็นอย่างนี้ คนในครอบครัวเป็นอย่างนั้น คือบางทีอะอย่าคิดไปเองนะคะ อย่าคิดไปเอง เราอย่าเพิ่งคิดไปเอง เพราะว่า บางครั้งอะพอเราไหลด้วยความที่กรกฎเป็นน้ำ กรกฎเป็นน้ำเนี่ยคำว่าไหลไปเนี่ยคือใครพูดอะไรก็คือฟังเขาไปหมด บางทีกรกฎเนี่ยรักเพื่อนมากกว่าคนในครอบครัวด้วยซ้ำ คนราศีกรกฎบางคนรู้สึกว่าเพื่อนคือ safe zone ของตัวเองมากกว่าครอบครัวด้วยซ้ำ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ มันก็ไม่ใช่ทุกครอบครัวที่จะเป็นแบบนั้น แต่อันนี้เราเห็นได้ชัดเลยว่าครอบครัวนำมาซึ่งความสำเร็จ นำมาซึ่งความสำเร็จยังไง บางคนครอบครัวเนี่ยเป็น เป็น เป็นเหมือนกับผู้อยู่เบื้องหลังที่คอยสนับสนุนในทุกๆทาง แต่แบบไม่ได้มานั่ง ออกปากออกเสียง หรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดวาจาใดที่มันจะไปกระทบจิตใจ คนในครอบครัวหรือใครก็แล้วแต่เนี่ย หุบปากไว้ให้ดีนะคะ ระมัดระวังไว้ให้ดี เพราะว่านั่นอาจจะพา คือ ปากเนี้ยอาจจะพูดอะไรออกไปที่มันจะนำมาซึ่ง ความ ความพังอะ ความพังพินาศอะนะ ความพังพินาศในอนาคตก็ได้นะคะ เราเห็นแต่ความสำเร็จอะ ชีวิตคุณมีคนเคียงข้าง เพียงแต่ว่า เหมือนกับ คนกรกฎบางคนยังรู้สึกเพ้ออยู่อะ นึกออกไหม ถามว่าทำไมเราถึงให้ มองไปในมุมของการเพ้อ คือดูดิ คือแบบอยากคว้าเอาอะไรสักอย่าง มีความคาดหวัง แต่คือแบบบอกว่าตัวเองเนี่ยโดนจี้โดนถูกบังคับให้ต้องตัดสินใจ ฉันไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีอย่าเข้าข้างในความคิดตัวเองมาก เพราะถ้าเอาความคิดตัวเองที่สบายใจอะ ยังไงคุณก็ต้องเชื่อตัวเองอยู่แล้วแหละ เออ ความคิดฉันถูกต้องที่สุดนะคะ ให้ระวังคนไม่จริงใจนะคะ ใครเขาพูดอะไรเนี่ยก็ขอให้ระวังให้ดี คนหน้ายิ้มเนี่ยอันตรายมากนะคะ คนหน้ายิ้มอันตรายมาก เขาคิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ลับหลังก็ไม่รู้ แต่บอกเลยว่าอันตรายเหลือเกิน อ่า พบเจอคนที่ไม่จริงใจ แล้วเราใช้คำสุภาพปะ พบเจอคนที่ไม่จริงใจ เออ ใช้คำสุภาพอยู่นะ พบเจอคนที่ไม่จริงใจ ถ้า อ่า พูดรุนแรงเลยก็คือ พบเจอคนสตอ จำนวนหนึ่งเลยนะคะ ที่แบบว่า โอ้โห คำพูดคำจาให้แบบ เออ อย่างงู้นอย่างงี้ อะไรเงี้ย support เราตลอด แต่จริงๆ คือหาประโยชน์จากฉันสุดฤทธิ์ เพราะว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์เสี่ยงที่จะ เสี่ยงหลายๆอย่างอะ อืม ตอนนี้ความคิดในเดือนนี้คือเป็นความคิดที่แบบว่าเสี่ยงกับการที่จะพาชีวิตไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรก็มี คือนึกออกไหม พอคำว่าเสี่ยงขึ้นกับสิ่งเหล่านี้กับความเพ้อเจ้อ นั่นหมายความว่าคุณเสี่ยงที่จะเดินทางไปในทางเพ้อเจ้ออะ ไม่โฟกัสอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่จริงๆ แล้วมีแต่แบบหูข้างนี้ไปฟังคนนั้นมา ที่เป็นคนยิ้มๆเนี่ย เออ หูฟ้าข้างเนี้ยไปฟังคนนั้นมา ที่แบบ เออ เขาพูด เออ เขาหวังดี หวังดี หวังดี เชื่อปะ ถ้าไพ่สามใบนี้เปรียบเสมือนคนในครอบครัว ใจของคนราศีกรกฎจะเชื่อคนนี้มากกว่า เพราะอะไร เพราะว่า คุณรู้สึกว่าพออยู่ในครอบครัว คุณรู้สึกคุณโดนกดดัน เฮ้ย ทำไมมองเป็นเรื่องของความกดดันวะ จริงๆอ่ะ คุณลองไม่มองเป็นเรื่องของความกดดันนะคะ ให้คุณมองว่า แขนข้างเนี้ยของผู้ชายคนนี้ที่มาโอบตรงเนี้ย มันคือการปกป้อง มันคือการพยายามที่จะไม่ให้คุณเผชิญกับอะไรที่มันไม่น่ารักอะ เขาไม่อยากให้อะไรที่ไม่ดีมากระทบคุณด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่คนราศีกรกฎทำและคิดคือ พอคนมันเพ้อนึกออกปะ มันก็อยากฟังคำพูดหวานหู ใครพูดอะไรดีๆก็คือแบบฟังเข้าหูไปหมด แล้วบอกเลยว่าถ้าใครเลือกทางนี้นะคะ ชีวิตนี่คือเสี่ยงเหลือเกิน เสี่ยงจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้อง balance ความคิดตัวเองให้ดี แล้วถ้าตอนนี้ยังรู้สึกดึงตัวเองกลับมาได้ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ อย่างที่เราแนะนำไปเลยว่า อะไรที่มันไม่ควรพูด หรืออะไรที่ไม่น่าพูดออกไปเนี่ย ก็เก็บปาก เก็บคำเนาะ เงียบแล้วดี พูดน้อยแล้วดี พูดน้อย แล้วทำให้ชีวิตดี ประสบความสำเร็จมั่นคงกว่าเดิม ทำให้มากกว่าพูด แล้วความสำเร็จเนี่ย มันจะเป็นไปตามที่คุณต้องการ คุณ คุณคาดหวังแน่นอน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเชื่อคนหน้ายิ้มคนเนี้ย ที่เป็นใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่คนในครอบครัว แต่คือ อู้ เชื่อเขาจังเลยอะไรอย่างเงี้ย คิดแต่ว่าเขาคือคนที่หวังดีที่สุด ถามจริงเหอะ มันจะมีคนหวังดีกับเราขนาดนั้นจริงๆหรอ ถ้าในเมื่อปลายทางแล้วเชื่อคนนี้ปุ๊บคือเสี่ยงนะคะ สำหรับคนราศีกรกฎสิ่งที่อยากให้คือสตินะคะ ส-สิ่งที่อยากให้คือสติ แล้วก็ให้ระมัดระวังคำพูดคำจา วาจาอะไรขอให้ผ่านสมองไปด้วยนะจ๊ะ คนราศีกรกฎสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ประจำเดือนมีนาคมนี้มีเท่านี้วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ